ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่องนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ไร้เทียมทานตอนที่ 111 ถึง 115 นะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เอาละพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ เฮ้ยแม่ทัพจี้แม่ทัพจี้มาแล้ว แม่ทัพจี้มาช่วยเราแล้ว พวกเขาคือทหารกลุ่มเดียวที่อยู่ที่นี่ คนอื่นๆอาจกำลังซ่อนตัวอยู่ ข้าเจอพวกเขาแล้ว และพวกปีศาจก็เกือบหมดแล้ว พวกทหารน่าจะรับมือพวกที่เหลือได้ด้วยตนเอง แล้วเจ้าจะไม่ถามอะไรข้าเลยเหรอ นางเห็นข้าต่อสู้แล้ว เช่นนั้นตัวตนของข้า เจ้าแน่ใจเหรอว่าอยากจะพูดเรื่องนั้นกันในตอนนี้น่ะ บอกตามตรงข้าไม่ได้คิดอะไรนักหรอก แต่สกัด ข้าคิดว่ามันคงไม่ชอบใจที่ถูกมองข้ามสักเท่าไหร่นะ เพราะงั้นเราค่อยพูดกันหลังจากที่เราชนะแล้ว เมื่อถึงตอนนั้นเราคงต้องคุยกันยาวเลยล่ะ สำหรับตอนนี้ขอให้ข้าจัดการกับมันก่อน เจ้าจะใช้วิชานั้นอีกแล้วเหรอ แม่ทัพจี้ข้างบน
แม่ทัพจี้ ดุม จบสิ้นกันแล้ว แม้แต่แม่ทัพจี้ก็เราชิบหายแล้ว การทำให้ขวัญกำลังใจของผู้อื่นตกต่ำลงโดยไม่รู้ถึงสถานการณ์ ฟูข้าจะลงโทษเจ้าอย่างสาสมเลย แม่ทัพจี้ท่านไม่เป็นไรท่านสุดยอด <laughs> จริงๆเลย ทำไมท่านที่ปรึกษาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เขาโผล่มาจากไหนอ่ะ ข้าเผลอดีใจจนเกินไป อะแฮม เลิกซ่อนได้แล้วทุกคนออกมา เป็นไงล่ะท่านที่ปรึกษา แม่ทัพของเราน่ะแข็งแกร่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เจ้าเพิ่งคิดที่จะโผล่หัวออกมาตอนนี้เหรอ ฮ่าฮ่าทุกคนปลอดภัยดี ที่ปรึกษาลูกช่วยสั่งการให้กองกำลังบางส่วนไปเก็บกวาดสนามรบ ให้รวบรวมศพของปีศาจมาก่อน พรุ่งนี้ข้าจะไปตรวจสอบมันทั้งหมด ครับ และบอกพวกเออาพวกนั้นด้วยว่าอย่าแตะต้องเพลิงสีทอง ปล่อยให้มันมอดไปเอง ครับ และยังมีเจ้านี่อีกด้วย เอ๊ะ ข้าจะจัดการกับเขาเมื่อข้ากลับไปที่ค่าย ไม่ ใครก็ได้ช่วยข้าที ไม่มีปัญหาครับ ข้าขอฝากให้เจ้าจัดการเรื่องต่างๆด้วยนะที่ปรึกษาลูก ส่วนตัวข้า ข้าจะพาหมอนี่กลับไปคุยธุระส่วนครอบครัวสักหน่อย หากมีอะไรก็ไปหาข้าพรุ่งนี้เช้านะ ในที่สุดมันก็ถึงเวลา ข้ารู้ดีว่าไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะต้องอธิบายทุกอย่างต่อเจ้า ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพท่านแข็งแกร่งมากๆเลย ขอบใจ เกี่ยวกับตัวตนของข้า อดีตของข้า และคำโกหก แต่ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ เอาล่ะ ตอนนี้ก็มีแค่เราสองคนแล้ว ถอดมันออกซะ ฮะ เดี๋ยวนะ ชักประมาทซะแล้วสิ นางถึงกับบอกให้ข้าถอดมันออกเลย ในเมื่อเจ้าไม่ถอดมันออก งั้นข้าจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เดี๋ยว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  เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะ ฮะ ข้าแค่จะตรวจดูว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าอะ เออ ข้าไม่ได้บาดเจ็บอะไร เจ้าไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรอก ของแบบนี้ เออนะ เจ้าต้องลองด้วยตัวเองถึงจะวางใจได้ เดี๋ยวก่อน หยุดนะ เป็นไง ทีนี้เจ้าวางใจได้หรือยัง ดีใจจริงๆที่ได้รู้ว่าเมียของข้ายังอยู่ครบ 32 แล้วเจ้าจะบอกอะไรข้าล่ะตอนที่อยู่ในป่า นอกจากการพูดเรื่องพละกำลังของเจ้าแล้ว เจ้าไม่มีเรื่องอื่นจะถามแล้วเหรอ อะ เออ คือว่ามีบางอย่างที่ข้าอยากจะยืนยันให้แน่ใจ เด็กน้อยจากเผ่าโลหิตเมื่อโตแล้วจะแข็งแกร่งเหมือนเจ้ากันทุกคนหรือเปล่า ข้าไม่คิดเลยว่าเผ่าโลหิตเมื่อโตขึ้นจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย จู่ๆข้าก็ชักจะอยากเห็นวันข้างหน้าซะแล้วสิ งั้นนางยังไม่รู้สินะ ข้าหวังว่าเจ้านั้นจะโตเป็นโฉมงามแบบเจ้านะ ดีจริงๆที่นางยังไม่รู้ ฟุบ แบบนี้ข้าสามารถอยู่กับนางตลอดไปได้ เสี่ยวริวหัวเป็นอะไรของเจ้า เจ้าโกรธอยู่เหรอ เจ้าทำตัวแปลกๆนะ เจ้ากลัวว่าเจ้าต้องจากข้าไปหลังจากที่ข้ารู้ความลับของเจ้าเหรอ เจ้ากลัวอะไรของเจ้า หรือว่ากลัวข้าจะทิ้งเจ้าไป เจ้ากลัวเรื่องอย่างหลังสินะ ถ้าเป็นแบบนั้น ข้าขอแนะนำเจ้าสักนิดเป็นไง ยกตัวอย่างเช่น ทำให้ข้าเป็นของเจ้า เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้ากำลังพูดอะไรอยู่ เจ้า ข้าจริงจังนะ แล้วจะมีอะไรให้ต้องกลัวอีก ข้าไม่เห็นจะกลัวเลย เอ๊ะ เจ้า อะ โถเอ้ย เขาไปเรียนเรื่องแบบนี้มาจากที่ไหน ฟังนะ เจ้าเป็นคนเริ่มก่อน ดังนั้นอย่าร้องขอความสงสารเชียวล่ะ ข้าไม่แน่ใจหรอกว่าข้าจะเป็นฝ่ายร้องขอความสงสารหรือเปล่านะ แน่ใจนะว่าเจ้าอยากจะท้าทายข้า แน่นอน เอ๊ะ รีบถอยไปเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า แกนวิญญาณมันร้อนมากๆ
นี่มัน
คือ
ทำไมถึงมีพลังปีศาจที่รุนแรงอยู่ในตัวเฟิงเยี่ยน หรือว่านาง
เกิดอะไรขึ้น ทำไมแกนวิญญาณของข้าถึงได้ร้อนนัก
ฮึฮ่า เจ็บเหรอ
เจ้าเป็นใคร นี่คือแกนวิญญาณของข้า ข้าอยู่ที่ไหนกันแน่
ข้าไม่คาดคิดเลยว่าของลึกลับจะอยู่ในตัวแมลงไม่ค่าเช่นเจ้า
ใครน่ะ
เจ้าควรยินดีนะที่เจ้าเป็นเจ้าของมัน มิฉะนั้น เจ้าคงตายไปแล้ว
เจ้านั้นเองปีศาจจิ้งจอกจากวังใต้ดิน
เป็นไงล่ะ เจ้าพอใจกับพลังของข้าไหม
เจ้าเป็นกระดูกปีศาจนี่นะ เจ้ายังไม่ถูกกลั่นให้บริสุทธิ์อีกเหรอ
ทำไมมนุษย์ทุกคนถึงอยากจะกลั่นข้ากันนักกันหนานะ
เอื้อเออ
ข้าสามารถโจมตีวิญญาณของเจ้าผ่านลูกแก้วนี้ เจ้าเจ็บใช่ไหมล่ะ
เจ้าคิดจะทำอะไรกัน
ข้าตามหาเจ้ามานานแล้ว ข้าแค่อยากคุยกับเจ้าเรื่องข้อตกลงที่ยุติธรรม
ยุติธรรม แต่เจ้าเหยียบแกนวิญญาณของข้าอยู่นะ
อ๋อ ไอ้นี้เรียกว่าแกนวิญญาณงั้นเหรอ เมื่อเราทำข้อตกลงกันมันยุติธรรมหรือเปล่า ที่จะเอาเรื่องที่เจ้าดูดกลืนกระดูกปีศาจของข้าและใช้พลังปีศาจของข้าเข้าไปรวมในข้อตกลงด้วยนะ อีกอย่างข้าไม่ได้จะทำอะไรเจ้า ข้าแค่ต้องการให้เจ้าช่วยข้าหาบางอย่าง
เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะเชื่อคำพูดของสัตว์ประหลาดน่ะ
สัตว์ประหลาด ข้าน่ะเหรอ ถ้าข้าเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ เจ้าก็ต้องเป็นด้วย เพราะเจ้าเป็นคนกลั่นข้า ข้าคือเทพที่เกิดจากพลังฟ้าดิน พวกปีศาจจะเทียบอะไรกับข้าได้
เจ้าอยากให้ข้าหาอะไรให้เจ้า
โค้งกระตุกของข้า อย่างที่เจ้าเห็นในวังใต้ดินมีหลายสถานที่ที่มีกระตุกของข้าอยู่ ข้าแค่ต้องการให้เจ้าช่วยเอากระตุกของข้ากลับมาให้ข้า แน่นอนว่าข้าไม่ทำให้การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ไม่ยุติธรรมหรอก ไม่ใช่เพียงแค่ข้าจะไม่ยุ่งกับแกนวิญญาณของเจ้า แต่ข้าจะให้ผลประโยชน์มหาศาลกับเจ้า
โอ้ เจ้าจะให้อะไรข้า
เจ้าสามารถช่วยชีวิตเผ่าพันธุ์ของเจ้าได้มากมาย
เผ่าพันธุ์ของข้า เจ้าหมายความว่าไง
เฮ้อฮ่อเจ้าช่างไม่รู้อะไรเอาซะเลย ดี ข้าจะให้เวลาเจ้าคิดดูสักพักก็แล้วกัน แต่สำหรับตอนนี้ ข้าเกรงว่ามีคนกำลังพยายามขัดขวางการสนทนาของเรา ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะมีคนข้างนอกพยายามจะช่วยเจ้า ช่างน่าสนใจจริงๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว เฟิงเยี่ยน เจ้าเป็นอะไรไหม เลี้ยวหัว ข้าไม่เป็นไร ตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว เจ้าหมดสติไป1 ชั่วโมงได้แล้ว ก็ยังดี เฟิงเยี่ยน ข้ามีบางอย่างจะบอกเจ้า เจ้าเคยใช้กรอทลายโลกมาก่อนหรือเปล่า โอ้ งั้นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มีอะไรเหรอเฟิงเยี่ยน ตอบข้ามาเร็ว นี่เจ้าใช้มันจริงๆ วางใจเถอะ ข้ายังไม่ได้ใช้มัน ถ้าข้าใช้มัน มันจะเป็นการไปรบกวนตัวตนพิเศษข้า ตัวตนที่พิเศษ เลี้ยวหัวบอกความจริงข้ามา กรอทลายโลกกับเทพปีศาจมันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เทพปีศาจมีความเกี่ยวข้องกับก่อทลายโลกยังไงบ้าง ทำไมเจ้าถึงถามล่ะ เพราะข้าเจอสิ่งที่เรียกตัวเองว่าเทพปีศาจอยู่ในตัวข้านะสิ เขาบอกว่าถ้าข้าทำตามคำขอของเขา เขาจะช่วยข้าปกป้องเผ่าพันธุ์ของข้า หลังจากพบกับเขา เจ้าก็สงสัยโดยทันทีว่าข้าใช้กรอทลายโลกหรือเปล่า ดังนั้นพูดอีกอย่างก็คือกรอทลายโลกมีความเกี่ยวข้องกับเทพปีศาจหรือแม้กระทั่งเผ่าปีศาจ ข้าพูดถูกไหม ลิวหัว
ทำไงดี นางรู้แล้ว นี่ข้าต้อง
อย่ากังวลนักเลย เรื่องพวกนี้เป็นแค่การคาดเดา เจ้าไม่ต้องพูดอะไรหรอก ข้าไม่บังคับเจ้า ถ้าเจ้าไม่ชอบ ข้าจะปฏิเสธข้อเสนอของเทพปีศาจก็ยังได้ เพราะเจ้าเป็นคนสำคัญที่สุดของข้า ในเมื่อเจ้าไม่อยากให้ข้าคาดคั้นเรื่องนี้อีกแล้ว ข้าก็จะปล่อยมันไป เพราะข้าเชื่อใจเจ้า
เฟิงเย่น ยิ่งเจ้ารู้เรื่องกรอบทลายโลกน้อยเท่าไหร่ เจ้าก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น ดังนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เข้าไปผัวพันกับมันนะ ส่วนเรื่องข้อตกลงกับเทพปีศาจ แม้ข้าไม่อยากให้เจ้าไปเกี่ยวข้องกับเทพปีศาจ แต่ข้าคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเจ้าตอบตกลง เทพปีศาจที่เจ้าพูดถึงคือ ราชาองค์แรกของเผ่าปีศาจ พลังของเขาเทียบเท่ากับพลังของเหล่าเทพ แม้ว่าเขาจะมีความมั่นใจในพลังของตนเองเอามากๆ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์มากที่สุดในเผ่าปีศาจ ข้าไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกเจ้า แต่ตราบเท่าที่ข้อตกลงระหว่างพวกเจ้ายังอยู่ เทพปีศาจจะปกป้องเจ้าอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ข้ารู้ว่าเจ้าแข็งแกร่ง แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะได้รับการคุ้มครองที่มากขึ้น เพื่อที่เจ้า ได้ ข้าสัญญา
เอ๊ะ ง่ายๆเลยเหรอ
แน่นอน ในเมื่อเพราะมันเป็นผลดีต่อข้า ข้าจะฟังเจ้า ตอนที่ข้าพูดว่าข้าเชื่อใจเจ้า ข้าไม่ได้พูดเล่นนะ
ทีนี้เราก็จะได้นอนหลับแบบสงบสงบได้สักที บอกตามตรงข้ากลัวมาตลอดเลยล่ะ
เฟิงเยี่ยน เทพปีศาจ ทุกครั้งที่ข้าพยายามจะช่วยนาง กลับกลายเป็นว่าข้ารู้สึกเหมือนข้าเป็นหนี้นางมากกว่า ข้าขอเตือนเจ้าว่าอย่าเปลี่ยนใจซะละมิฉะนั้นแม้จะเป็นการสู้กันด้วยพลังวิญญาณ ข้าก็จะขุดเจ้าออกมาจากร่างของนาง ใครกัน นี่มันบ้าไปแล้ว คิดว่าใคร ฝ่าบาทนี่เอง คาดไม่ถึงจริงๆ ที่ฝ่าบาทสนใจผู้หญิงตัวเล็กๆ วางใจเถอะ ข้าแค่ต้องการของของข้าคืนมา และไม่ทำร้ายนาง อย่างไรก็ตาม หากนางทนต่อการปนเปื้อนของพลังปีศาจของข้าไม่ได้ ท่านคงไม่โทษข้าใช่ไหม เจ้าควรรู้จักขอบเขตของเจ้า มิฉะนั้นข้าจะส่งเจ้ากลับไปยังผนึกมืด แต่แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ฝ่าบาท ท่านควรคิดเรื่องของตัวเองนะ หากพวกผู้อาวุโสทราบว่าท่านซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพวกมนุษย์แล้วก็ หุบปากพุ่ง ขอรับฝ่าบาท ข้าหวังว่าในภายภาคหน้าเราจะเข้ากันได้ดีนะฝ่าบาท <laughs> ข้าจะปกป้องเจ้าเป็นอย่างดี ข้าสัญญา
อรุณสวัสดิ์ครับแม่ทัพจี้
ท่านแม่ทัพมาถึงแล้ว ท่านทานข้าวหรือยังครับ
อรุณสวัสดิ์ ข้าสบายดีและข้ากินข้าวแล้ว
รายงานขอรับท่านแม่ทัพ ความสูญเสียจากอสูรน้ำแข็งได้ถูกซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วขอรับ
ดีมาก จงทำดีต่อไป
ท่านแม่ทัพจี้
อรุณสวัสดิ์ดูเหมือนทุกๆคนจะมีชีวิตชีวาขึ้น ตั้งแต่ที่ถูกบุกโจมตีในครั้งนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกของทหารไม่ต้องมีคนคอยกำกับดูแลอีกต่อไป
ทั้งหมดเป็นเพราะท่านนั้นแหละครับ
ข้าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่รู้สึกเหมือนว่าพักนี้ทุกคนมองพี่หลิงแบบแปลกๆนะ
เตือนเหมือนแก๊งนักเลง ผู้คุ้มกันหยางหรอโคตรๆเลย ถ่ายซิว่าอะไรอีกที่ผู้คุ้มกันไม่มี
ลูกไงล่ะ ท่านแค่คิดไปเองแหละมั้งครับ
สุดท้ายแล้วกลุ่มของท่านคือกลุ่มที่คาดเดาได้ยากที่สุดแล้วในค่ายทหารแห่งนี้
ว่าแต่ว่าอย่างที่ข้าพูดไปเมื่อครั้งก่อน
รายงานครับ ท่านแม่ทัพท่านที่ปรึกษา มีคนจากกองทัพฉินเยี่ยนมาเยี่ยมครับ
กองทัพฉิงเยี่ยน พวกนั้นมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย ข้าบอกพวกเจ้าแล้วว่าให้หุบปาก ก็จงหุบปากซะ พวกเจ้ามันไร้ประโยชน์ พวกเจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน พี่น้องของเราทำงานเสียแรงเปล่า
ใช่ เจ้ารู้ไหมว่ามีกี่อย่างที่รั้งเราไว้จากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะ เรียกแม่ทัพของพวกเจ้าออกมาเลย เราจะมาแบบเสียแรงเปล่าไม่ได้ อย่างน้อยก็เอาเครื่องดื่มมาให้เราบ้าง พวกนี้ตะโกนโหวกแหวกอย่างกับมีปีศาจบุก ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะมีคนเดินมายังค่ายของข้าเพียงเพื่อตะโกนโวยวาย
พวกเจ้ามีชีวิตอยู่นานเกินไปจนเบื่อแล้วเหรอ เอาละครับก็จบกันไปแล้วกับมังงะเรื่องนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ไร้เทียมทานนะครับ ก็ที่ผมไม่ได้ทำสักตั้งนานนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาด้วย แล้วก็มันใกล้จะ จบแล้วนะครับ อีกแค่ อะไรอะอีกแค่คลิปหน้าก็จบแล้วนะครับ ผมก็จะทำให้มันจบๆไปเลยคลิปหน้า ก็อาจจะนานหน่อยนะกว่าจะผมจะทำอีกก็เพราะว่าหลังจากที่ผมทำเรื่องนี้แล้วผมก็ มีเพียงแค่เรื่องเดียวนะที่จะทำต่อก็คือ อะไรเนี่ย ข้านี่แหละคือจักรพรรดิปีศาจนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องนั้นแล้วผมก็ยังไม่มีเรื่องที่จะทำต่อเลยครับ เพราะเรื่องอื่นๆก็มันมีคนทำแล้วแล้วก็มีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
แล้วก็ที่เสียงมันบางๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้พูดจากไมค์นะ ผมพูดจากโทรศัพท์ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ